ช่วยปลดสายตรงนั้นให้หน่อย
สืบหนึ่งมาส่งครบเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้อยู่ในขั้นการประสานงานของสืบสวนด้วยกัน
การสอบปากคำเป็นยังไงบ้างคะ
ในชั้นนี้อยู่ในชั้นบันทึกของ การจับกุมอยู่นะครับยังไม่ส่งมอบในการสอบสวนพนักงานสอบสวนครับอยู่ในการทำบันทึกอยู่ ครับ
การจับกุมในครั้งนี้เราสืบทราบมาได้อย่างไรครับ
เป็นการจับกุมของสืบหนึ่งครับ เป็นคนจับ ครับแล้วก็มาส่งพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เกิดเหตุสน.มักกะสัน
ก็เราจะมีพอมีข้อมูลสักนิดหนึ่งไหมครับ
เดี๋ยวข้อมูลเนี่ยจริงๆตอนนี้ ยังไม่อยากให้เพราะว่าเขาอยู่ในการทำบันทึกในการส่งมอบของการจับกุมมาที่สน.อยู่ครับยังไม่ได้สอบถึงสอบสวนรายละเอียดครับ
โรงแรมที่เกิดเหตุเป็นในพื้นที่มักกะสันค่ะมีการปกติคือมีลักษณะปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
โรงแรมนี้ไม่มีลักษณะที่เป็นลักษณะที่เหมาะกับการปาร์ตี้ครับอาจจะเป็นการมาเช่าห้องเนื่องจากมันอาจจะเป็นที่เงียบสงบ ก็มากิจกรรมกัน
มีการตรวจสอบรายชื่อว่ามาติดต่อเช่าห้องเป็นรายเดือนรายวัน
เดี๋ยวรายละเอียดเนี้ย ใช่ไหมครับขอแค่ว่ายืนยันว่าก็มีการนำผู้ต้องหาซึ่ง4คนมาส่งการสืบสวนแล้วครับ
ตอนแรกว่ามีการล่อซื้อหรือว่าบุกเข้าไปได้รับร้องเรียน
ในการจับกุมเนี่ยเป็นงานของสืบสวนนครบาลหนึ่งครับเป็นคนจับกุมครับเรามีที่รับตัวเนื่องจากเป็นที่เกิดเหตุ
เคยมีเบาะแสในสถานที่นี้บ้างไหม
ครับตอนนี้ก็คือยังอยู่ในขั้นของการส่งของ จับกุมสืบสวน
ทั้งหมดเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาก่อน
เดี๋ยวรายละเอียดอื่นเนี่ยขอให้เป็นชั้นที่ว่าเขามาส่งในงานสอบสวนแล้วเราก็สามารถมีรายละเอียดอื่นได้ครับอันนี้ก็คือยืนยัน
มีการขยายผลไหมคะว่าผู้ค้าหรือว่าผู้ที่มาจำหน่าย
ก็มีการขยายผลอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าเป็นขั้นตอนต่อไปในส่วนนี้
ผู้ต้องหาให้ความร่วมมือดีไหมคะ
ก็ให้ความร่วมมือ
ในขั้นตอนการส่งสารนะคาดว่าจะเสร็จประมาณ เวลา
ก็ น่าจะเป็นประมาณช่วงนี้
ก็ได้ตรวจสารเสพติดหรือยังคะ
ก็เดี๋ยวจะมีการตรวจในชั้นของ
แต่ว่าสืบหนึ่ง
สืบหนึ่งเขาจับส่วน ในส่วนขยายผลหรือสืบในการเสพเนี่ยเดี๋ยวทางสน.จะตรวจ
ยังไม่ได้เริ่มการตรวจ
อันนี้คือเขานำตัวมาส่งเราก่อนเลยอยู่ในขั้น
เราผู้ต้องหามีอาการเครียดไหมคะหรือพูดอะไรบ้างไหมคะ
ก็ไม่พูดอะไรครับเขาก็นิ่ง
ร้องขออะไรเป็นพิเศษ
ๆเขาไม่มีครับ
ในชั้นจับกุมนี่เขาปฏิ